ชีวิตของคุณมีโอกาสจะรุ่งโรจน์ไหม อาจารย์สับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่ให้คุณนะคะ ห้าใบนะคะ ขอให้คำทำนายเปิดมาดีนะลูกนะ ชีวิตนี้ของคุณนั้นมีโอกาสจะรุ่งโรจน์หรือไม่ เออ ตื่นเต้นเนาะ อืม เอาเป็นว่าอาจารย์ขอน้อมรับคำทำนาย ไปพร้อมกับพวกเราเลยแล้วกัน โดยที่ยังไม่รู้หน้าไพ่แล้วกันนะคะ ก่อนจะไปฟังคำทำนายคลิปนี้ของอาจารย์นะคะ ติดตามแชร์กันไปค่าครูให้กันด้วยนะคะ ดวงนี้จะเป็นของคนที่ติดตามและแชร์กันเท่านั้นนะคะ เพราะว่า คุณตั้งใจที่จะฟังและคุณก็ได้ ทำตามนะคะ เพื่อที่จะแชร์รับคำทำนายนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ มา ตื่นเต้นเนาะอาจารย์ตื่นเต้นมากเดี๋ยวขอเวลาอีกสักสองวิ <laughs> ที่ก่อนที่จะเปิดเนาะเพราะอาจารย์ก็รับแล้วไงปกติจะเปิดให้พวกเราเฉยๆก็ไม่ได้รับแต่ว่าวันนี้ขอรับรับก่อนเปิดหน้าไพ่ขอให้ไพ่เปิดมาดีนะขอให้ไพ่เปิดมาดีมาให้ลูกด้วยนะมาพวกเราก็ร่วมชะตากรรมร่วมกันนะไพ่ใบแรก การรอคอยก็เป๊ะแล้วแหละไพ่ใบแรกมาให้อาจารย์ก็เป๊ะละรอเช่นกันไหนใครรอบ้าง อาจารย์รอนะอาจารย์มีการรอคอยจริงๆนะคะ ถามว่าการรอคอยของคุณนั้น มันเป็นการรอคอยที่ครึ่งชีวิตแล้วแหละรอคอยมาเนี่ยนะ จริงๆนะคะใช่ไม่ใช่รอมาแล้วครึ่งชีวิตนะคะแต่ละเรื่องที่เรารอเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะรออย่างอย่างนั้นบางคนอาจจะรออย่างนี้บางคนอาจจะรอเงินบางคนอาจจะรอคนรักบางคนอาจจะรอบ้านบางคนอาจจะรอรถ นะคะแต่มีเรื่องของการรอคอยอย่างแน่นอนรอด้วยใจจดใจจ่อรอแบบให้ความหวังมากๆนะคะรอเพื่อให้มันประสบความสำเร็จรอมาครึ่งชีวิตแล้ว และในช่วงที่เรานั้นรอคอยสิ่งสิ่งนี้อยู่นะเราตั้งใจมากๆเลยนะที่จะสร้างมันขึ้นมา เราทุ่มเทกายใจทุ่มเทความรู้ ทุ่มเทจิตวิญญาณของเรามากๆเพื่อให้เราได้สิ่งที่เรารอคอยนั้นจริงๆอ่ะ ฉันทุ่มสุดตัวเลยแหละไม่ว่าจะกลางวันกลางคืน นะคะไม่ว่าจะผ่านพ้นไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีคือค่อนข้างจะหมกมุ่น <laughs> ที่จะรอคอยสิ่งสิ่งนี้และตั้งใจ มุ่งหวังที่จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะไพ่ใบที่สามบอกว่า ไพ่บอกเลยนะว่าคุณเก่งมากเลยเนาะผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายเลย แบบจากคนที่ ไม่มีอะไรเลยอะจนวันนี้แบบ มาได้ขนาดนี้แล้วได้มีสิ่งรอบข้างรอบตัวมาแล้ว นะบางคนนี่แบบว่าอกหักโอ้โหบางคนนี่แบบชีวิตเคยติดลบมากๆเป็นหนี้เยอะแยะมากมายเลย แต่ผ่านมันมาได้เยอะมากบางคนนี่แบบ เป็นลูกกำพร้าก็มีนะ ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง บางคนนี่ถึงจะมีพ่อแม่ พ่อแม่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะมา support มาก เพราะว่าต่างคนก็ต้องต่างดูแลชีวิตใครชีวิตมันอะไรอย่างเงี้ย คุณเก่งมากๆเลยนะ strong มากๆนะ ผ่านพ้นมาได้ถึงจุดนี้ที่ยืนอยู่ มา และสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณนั้น ตั้งอกตั้งใจมาก เป็นเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของอสังหา เป็นเรื่องของโชคลาภที่จะเข้ามาคุณนะ ตั้งใจมากๆที่ผ่านมา วันนี้เหมือนชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ คุณมีพรสวรรค์นะ อ่า คุณมีพรสวรรค์ และพรสวรรค์นี่แหละ ที่จะทำให้คุณนั้นมีเงินมีทอง เออ บางคนมีพรสวรรค์มีเซนส์ และนำทางไปสู่ได้โชคได้ลาภ บางคนมีเซนส์ นะคะ มีสัมผัสที่หก และก็มาทำอาชีพพิเศษ นะคะ อย่างเช่นที่อาจารย์เป็นก็ไม่เป็นหมอดู <laughs> เออ ก็มันเป็นดวงอาจารย์ของอาจารย์เหมือนกันนะเนาะ บางคนก็ เอา เอ่อ เขาเรียกว่าพรสวรรค์ของตัวเอง นะคะ ไปทำเช่นวาดรูป เป็นนักศิลปิน เป็นนักศิลปะ เป็นนักร้อง นะ หรือเป็นในหน้าอะไรบางอย่าง เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรบางอย่าง บางคนก็เป็น ทำงานที่เป็นธุรกิจที่โดยเฉพาะ เภสัชกรเนี่ย เป็นหมอ เป็นแพทย์ เป็นอะไรบางอย่าง เป็น เป็น หมอนวดแผนโบราณอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ เฉพาะทางอ่ะ เขาบอกแค่นี้ทำให้คุณได้เงินได้ทอง สิ่งที่คุณรออยู่เนี่ย อาจารย์มองว่ามันเป็นเงินที่เกี่ยวกับอสังหา เกี่ยวกับบ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับความสุขในครอบครัว เกี่ยวกับเงินเข้าเงินออกใช้เงินอย่างสบาย อนาคตที่จะเกิดขึ้นนี่คือการเงินจะ infinity คือเงินคล่องตัวใช้เงินอย่างสบายอุดมสมบูรณ์ เห็นไหมตามรูป มีบ้าน มีผัก มีสวน มีอะไรที่ทำให้เรามีความสุขอ่ะ มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้าน มีบริวาร นะ มีบ้านสวยๆอยู่ อย่างที่เราพอใจ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ นะคะ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ก็คือบอกง่ายๆเลยก็คือว่าอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้นะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะพรสวรรค์ของคุณ เออ พูดง่ายๆแค่นี้แหละ นะคะ เป็นพรสวรรค์ของเราเลยแหละ เลยทำให้เรานั้นมีเงินมีทองไว้ใช้จ่าย มีเงินมีทองได้เก็บได้ออม อะไรเงี้ย มีเงินมีทองได้ทำบุญ ได้เลี้ยงบุตรบริวาร แล้วก็ได้ดูแลบุตรบริวารนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะแถมด้วยนะ คนที่เจอคลิปนี้เนี่ย บุตรและบริวารเนี่ย ค่อนข้างจะดีนะคะ นะคะ ค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะ ว่านอนสอนง่ายนะ ค่อนข้างที่จะ คอย คอยที่จะรักเรา นะคอยที่จะดูแลเราได้ เป็นเป็นบุตรเป็นบริวารที่มีความกตัญญูนะคะถือว่าดีมากๆจะอยู่กับเราจะดูแลเรานะคะแล้วก็จะคอยเชื่อฟังเราอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เราแบบบางครั้งเราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ได้นะแต่เขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็มีเรื่องเกี่ยวกับบริวารแบบเซอร์ไพรส์ นะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดคนอะไรก็อาจจะเป็นจากสัตว์เลี้ยงของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้เราอยู่และมีความสุขนะคะ เป็นดวงของใครหลายๆคนและแต่ละชีวิตแต่ละคนก็มีวิถีชีวิตแตกต่างกันไปนะคะเราก็สามารถลองมาพิจารณาว่าชีวิตของเราเป็นยังไงดวงของเรามันออกแนวไหนนะคะจับจุดนะคะบางคนอาจจะโสดบางคนอาจจะมีคู่แต่ใดก็ตามนะคะเมนหลักของคำทำนายนี้คือการเงินของคุณจะ infinity และคุณจะได้สังหาที่เป็นบ้านนะคะที่มาจากพรสวรรค์ของคุณคือสรุปเลยที่ผ่านมาชีวิตของคุณมีความยากลำบากเยอะแยะมากมายตั้งแต่เด็กเลยไม่ได้อยู่สุขสบายนะ บอกไว้เลยบอกแค่นี้เลยว่าคนที่เจอคนที่แบบรวยนะตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่เจออะไรคลิปเนี้ย นะคะต้องคนที่แบบว่าเออลำบากจริงๆตั้งแต่เด็กนั่นแหละแล้วก็บั้นปลายในชีวิตจะมีความสุขนะคะมีความสงบสุขมีความสุขในในในชีวิตในครอบครัว นะคะถ้าเป็นคนรวยตั้งแต่เด็กแล้วทำอะไรก็รุ่งเรืองอะไรไม่มีอุปสรรคใดๆเลยไม่เจอคลิปนี้แน่นอนค่ะเพราะนั่นไม่ใช่ดวงของเขา <laughs> เออเนาะมาอย่าลืมนะคะแชร์นะคะติดตามเป็นค่าครูให้กันด้วยนะจ๊ะ